สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของหนัง The Flash กันดีกว่านั่นเอง คลิปนี้นะครับผมจะเป็นการรีวิวแบบไม่มีสปอยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครกลัวว่าเฮ้ยจะไปดูอ่ะเดี๋ยวกลัวโดนสปอยเนื้อเรื่อง เดี๋ยวจะมีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญอะไรมาไหม บอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีนะครับผมมีแต่สปอยความรู้สึกหลังดูมาเลยเนี่ยเพิ่งดูจบมาเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนังที่ดีเกินคาดนะครับคือเอาจริงๆอ่ะผมคาดหวังกับหนังเรื่องนี้ไว้อยู่แล้วแหละจะเรียกว่าเกินคาดก็คงไม่ได้หรอกแต่เอาเป็นว่าอ่ะเกินเกินจากบรรทัดฐานของหนังฮีโร่ทั่วไปโดยเฉพาะหนังฮีโร่ของฝั่ง ดี ซี ด้วยซ้ำรู้สึกว่าเป็นหนังที่ทำออกมาได้ครบรสมากๆเลยนะครับคืออย่างเราดู Black Adam เราอย่างดู Shazam เนี้ยมันอาจจะเน้นไปแนวแบบบล็อกบัสเตอร์ไปเลยถูกไหมซึ่งผมมาชอบเพราะว่ารู้สึกว่าเราดูหนังเครียดๆมาเยอะแล้วมีอะไรแบบนี้มาบ้างอ่ะมันก็เบาสมองดีแต่ The Flash เนี่ยนะครับผมมันไม่ได้มาในรูปแบบเบาสมองขนาดนั้นไม่ใช่ว่าโอ้เอาฮาอย่างเดียวแต่ The Flash เนี่ยนะครับผมเป็นหนังฮีโร่ที่มาแบบครบรสเป็นอย่างมากเลยมีทั้งอารมณ์บู๊สนุกสู้กันต่อสู้มันแล้วก็เรียกได้ว่ามีความสดใสมีความ energetic อะเนาะเป็นเหมือนหนังที่ดูแล้วแบบเราสนุกไปด้วยเราไม่ได้แบบโอ้จะต้องเครียดไปเลยหรือเราจะต้องแบบฮาไร้สมองอย่างเดียวมันสนุกสู้กันมันแล้วก็มี moment ฮาเนี่ยใส่มาเรื่อยๆในหนังพร้อมกับบอกเล่าเรื่องราวขับเคลื่อนเนื้อเรื่องที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ multiverse ซึ่งจริงๆแล้วมันจะเล่าเนื้อเรื่องพวกนี้มันใช้เวลาในการเล่าถูกไหม The Flash เองเนี่ยก็ทำให้การเล่าอ่ะไม่น่าเบื่อด้วยการที่ว่าแอบใส่นู้นแอบใส่นี้อะไรมาเรื่อยๆมีช็อตตลกมีช็อตเกี่ยวกับเรื่องราวค่อยๆถูกเล่าออกมานะครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าในหนังเรื่องนี้เองเนี่ยจะมีตัวของซูเปอร์เกิร์ลมาถูกไหมแล้วก็มีแบทแมนมาด้วยนะแบทแมนจะมีสองคนนั่นก็คือแบทแมนเบนอัฟเฟล็กแล้วก็ตัวของแบทแมนไมเคิลคีตันนะครับผมที่จะมาปรากฏในหนังเรื่องนี้ตรงนี้เองเนี่ยจุดที่เป็นอีกหนึ่งจุดขายของหนังเรื่องนี้ละกันก็คือการมาถึงของแบทแมนไมเคิลคีตันซึ่งเป็นแบทแมนฉบับที่แบบหลายๆคนนะชอบมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความคลาสสิกเนี่ยเอาเข้ามาใส่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวชูโรงของหนังเรื่องนี้เหมือนกันซึ่งคีตันมาเองเนี่ยตรงนี้ก็ช่วยแบ่งเบาภาระของตัวของเอสตามิลเลอร์ที่ต้องแบกหนังอยู่คนเดียวถูกไหมก็มีไมเคิลคีตันเข้ามาช่วยด้วยก็ทำให้หลายๆซีนออกมาเนี่ยสนุกมากเลยนะครับแต่เนื้อเรื่องเนี่ยไม่พูดถึงแล้วกันไปดูกันเอาเองแต่เป็นว่าไมเคิลคีตันเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเด่นของหนังเหมือนกันนะครับนอกจากนี้เองนอกจากความ balance กันระหว่างความมันกับความฮาและไม่ได้เอาไร้สมองอย่างเดียวถูกไหมบูก็บูจริงจังมันก็มันจริงจังแล้วก็เล่าเนี่ยเล่าเรื่องออกมาก็เล่าจริงจังแต่ก็มีฉากตลกใส่เข้ามาให้มันไม่ค่อยแบบเครียดจนเกินไปเรียกได้ว่าลด tension ในหนังลงให้เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยงั้นมันก็อ่ะเหมือนเป็นหนังแบบ Black Adam เหมือน Shazam เวอร์ชันแบบจริงจังขึ้นอย่างนั้นเหรอ คือมันไม่ได้แค่นั้นนะครับ แค่นั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ครบรสถูกไหมโอเค มีเรื่องราวของความจริงจังมาละ ความสนุกมาละ ความฮามาละ แล้วก็เนื้อเรื่องที่ดำเนินไปมาละ ตัวละครก็ออกมาได้ดีละ ขาดอะไรไปครับ ขาดดราม่า ขาดความแบบกินใจ ขาดความจริงจังจนแบบโอ้โหเรียกน้ำตาคนดูอะไรแบบเนี้ยอย่างชาแซมแม่งไม่มีเลยถูกปะเอาฮาอย่างเดียวมันก็ไม่ได้มันขนาดนั้นอันเนี้ยมีด้วยนะมีฉากดราม่าใส่เข้ามามีฉากแบบโอ้ซึ้งกินใจมีฉากที่แบบเป็นความเครียด moment ที่จะเครียดก็มีเหมือนกัน moment ต้องตัดสินใจคือรู้สึกว่าหนังเองอ่ะใส่มาทุกอย่างได้ครบจริงๆนะแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ายัดเยียดด้วยนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นข้อดีของหนังเรื่องนี้เลยทำให้จริงๆอ่ะตอนแรกผมดูมาอ่ะแน่นอนแหละผมพูดกันเลยว่าหนัง multiverse ช่วงนี้มันมีเยอะนะครับผมแล้วก็ยังมีเพิ่งแบบหนัง Spider-Man Across the Spider-Verse ซึ่งเป็นแอนิเมชันไปถูกไหมอันนั้นแม่งทำมาแบบเกินเวลอ่ะคือคิดไว้แล้วว่าต้องดีแต่มันไม่คิดว่าจะดีขนาดเนี้ยแบบเต็มสิบกูให้ร้อยเลยอ่ะอันนี้นะครับผมมันก็เลยแบบโอเคด้วยความแบบมี multiverse เหมือนกันเนื้อเรื่องโดยรวมเนี่ยอ่ะก็เป็นธีม multiverse เหมือนกันอ่ะพูดอย่างนี้แล้วกันเป็นแบบธีม multiverse เหมือนกันมันก็เลยทำให้เราอดไปเปรียบเทียบไม่ได้นะครับแต่หนังเรื่องนี้มีจุดพิเศษอยู่ที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันหักล้างความ bias ตรงนั้นลงไปได้เพราะถ้าเป็นเรื่องอื่นที่เป็นมาตี multiverse นะผมจะบอกเลยว่ามึงเลือกฉายได้ผิดเวลามากอะมาฉายชนกับ Spider-Man อย่างเงี้ย Spider-Man แม่งออกมาเทพเกินอะมันจะไปแข่งอะไรได้ถูกป่ะคือสำหรับผมเองอะผมชอบ Spider-Man มากกว่านะครับแต่ก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ครบรสกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าโอเค Spider-Man เนี่ยทำมันกว่าดีกว่าแม่งเหนือกว่าทุกด้านแต่ที่อันเนี้ยครบรสกว่าก็เพราะว่ามันจบในเรื่องแต่อย่าง Spider-Man มันมีไปต่ออีกภาคถ้าจะเอา Spider-Man มาเทียบอะก็คือต้องไปเอา Spider-Man ภาคของปีหน้ามารวมด้วยนะครับเป็นเหมือนหนังเรื่องยาวเรื่องเดียวถูกไหมเพราะว่าอันนี้มันไม่ได้เป็นการตัดจบแบบไปภาคสองต่อมันเป็นการตัดจบแบบมันคือเรื่องเดียวกันนะมันคือแบบตอนเดียวกันนะแต่มึงตัดครึ่งเลยมันแบบตัดครึ่งแบบนั้นนะมันไม่ได้เป็นโอเคจบในเรื่อง Spider-Man มันแบบมันตัดครึ่งอะแต่ขนาดตัดครึ่งผมก็ให้ Spider-Man ดีกว่าอยู่ดีแต่ Spider-Man อันดีกว่านี่คือมาตรฐานมึงร้อยเต็มสิบอะหนังเรื่องนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าตอนแรกมี bias อาจจะลบไป ศูนย์จุดห้า แต่มันมีจุดที่ทำให้ผมลบ bias ไปได้นะครับทำให้คะแนนจริงๆเลยรู้สึกว่าโอเคหลังจากดูแล้วก็มาตกตะกอนลงแล้วก็มานั่งคิดว่าโอเคมันมันน่าอยู่ที่เก้าเต็มสิบ คือทำออกมาครบรสดีทุกอย่างไม่รู้จะติตรงไหนเลยอาจจะติตรงที่ว่าโอเคมันอาจจะมีบางมุมที่ไม่ได้รู้สึกว่าไปสุดขนาดนั้นแต่โดยรวมเนี่ยทำออกมาแบบคือแบบ all round ครบด้านแล้วก็ทุกด้านทำออกมาดีหมดเลยอ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับนี่คือความรู้สึกหลังจากที่เราดู The Flash แล้วก็ออกจากโรงมากลับบ้านมามีเวลานั่งครุ่นคิดขับรถกลับบ้านมาก่อนให้ตกตะกอนก่อนเพราะรู้สึกว่าดูมาเนี่ยคือพูดตรงๆว่าช่วงนี้ผมเครียดเว้ยช่วงนี้ผมแบบเป็นช่วงที่มีความทุกข์มากแล้วหนังเรื่องนี้มันมีจุดดราม่ามีจุดเศร้าที่มันตรงใจผมพอดีอ่ะผมก็เลยแบบดูออกมาแล้วแบบพูดเลยไม่ได้เพราะรู้เลยว่าถ้าพูดเลยเนี่ยมันจะมีแต่เรื่องแบบเรื่องที่มันทัชชิ่งหัวใจผมอ่ะคือพูดตรงๆว่าหนังเรื่องนี้ผมดูออกมาร้องไห้เว้ยคือแบบดูออกมาแล้วแบบตาบวมอ่ะก็เลยคิดว่าโอเคตกตะกอนมาพูดกันดีกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยคือครบรสมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความมันความสนุกนะครับผมความฮาเนื้อเรื่อง ตัวละครแล้วก็ดราม่าความเข้มข้นมีทุกอย่างจริงให้ไปเลย เก้า เต็ม สิบ นะครับ ถือได้ว่าเป็นหนัง ดี ซี ที่ดีมากๆเลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปดูกัน แล้วเราก็จะได้รู้ด้วยว่า เฮ้ยทำไมมันถึงตัดหนังเรื่องนี้ออกไม่ได้ ไม่ว่านักแสดงจะมีปัญหาขนาดไหนก็ตาม เป็นหนังที่เป็นจุดสำคัญของอนาคต ดี ซี และการพูดแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ก็บอกไว้ก่อนว่าอย่าไปคาดหวังอะไรกับอนาคตไว้นะตอนนี้เพราะว่าแบบดูหนังนี้จบอะเดี๋ยวมันคงต้องรอดู performance ของหนัง รอดูการตัดสินใจ รอดูตัวนักแสดงอะไรอีกหลายอย่างนะครับผมในการที่จะตัดสินใจไปในอนาคต ดี ซี ข้างหน้าแน่นอนแหละเราเห็นแผนมาแล้วแต่มันยังเป็นแผนที่ยังมีเวลาเปลี่ยนมีเวลาแบบ develop มีเวลาปรับอะไรกันอีกไกลนะครับแล้วยิ่งช่วงนี้เองเนี่ยที่อเมริกาเขาอ่ะก็สมาคม Writer Guild อ่ะหรือว่าสมาคมนักเขียนของอเมริกาก็ทำการหยุดงานด้วยถูกไหมมันทำให้โปรเจกต์ทุกอย่างอ่ะ delay ออกไปเพราะฉะนั้นเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทาง Marvel หรือ ดี ซี เองอ่ะพวกเขาก็มีเวลาในการปรับแก้สถานการณ์ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเราดูจบแล้วเนี่ยโอเคคิดว่าอนาคตมันอาจจะเป็นแบบนี้อย่าเพิ่งคิดแบบนั้นมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมก็อันเนี้ยเดี๋ยวทำคลิปมาว่ากันอีกทีแล้วกันว่าอนาคต ดี ซี เนี่ยมันน่าจะไปทางไหนมันน่าจะเป็นยังไงจากแผนที่ปรากฏออกมาแล้วก็จากสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโลกความจริงและรวมไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวคงต้องรอดูด้วยแหละว่า performance หนังเป็นยังไงผมคิดว่า performance หนังเรื่องนี้เองเนี่ยก็สำคัญมากๆเลยนะครับผมยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมกับการรีวิว The Flash แบบไม่มีสปอยนะครับถ้าใครไปดูมาแล้วเนี่ยก็ขอความรบกวนกรุณานิดนึงนะอย่ามาสปอยในแบบคอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับผมถ้าคุณอยากจะพูดถึงเรื่องราวของหนังมีสปงสปอยอะไรเนี่ยแนะนำว่าไปพูดในคลิปความรู้สึกหลังดูดีกว่าซึ่งก็จะลงต่อกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวไปจัดเต็มในคลิปนั้นดีกว่าอันนั้นนะพูดไม่มีกักเลยนะครับก็จัดเต็มกันมากๆอย่างแน่นอนยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily แล้วก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ผมอยากจะบอกให้ทุกคนน่ะมีความสุขด้วยนะครับผมเพราะว่าผมเพิ่งผ่านช่วงที่ทุกข์มาได้ไม่ผ่านอีกก็เรียกว่ายังอยู่นั่นแหละแต่ดีขึ้นแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกคนหาความสุขตัวเองให้เจอในทุกๆวันนะวันนี้ยังไงลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ